สวัสดีครับทุกคน ทหารเต้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็บรรยากาศดีมากเลยนะฮะ มีแต่แตงโมนะครับ ไม่มีกระโปรงเลยนะครับ ผมชอบมันแบบนี้มากเลยนะครับ ก็ในวันนี้นะฮะผมก็จะมาบอกเคล็ดลับนะครับ มันไม่เชิงว่าเคล็ดลับหรอกครับ ผมก็จะมาบอกวิธีว่ายิงแตงโมยังไงถึงจะได้100,000 ล้าน sub นั้นมานะฮะ ตอนนี้ผมมี200,000 ล้าน sub แล้วนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะฮะว่าผมได้100,000 ล้าน sub นั้นมายังไงนะครับโอเคพร้อมแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูเลย โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในห้องนอนกระโปรงนะครับ ก็คอมเครื่องแรกนะฮะที่ผมใช้ในการอัดคลิปยิงแตงโมนะครับก็อยู่ที่ห้องนอนกระโปรงเนาะ ผมก็ได้ให้กระโปรงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็คือคอมเครื่องนี้นี่เองครับ คอมเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องที่สั่งจากนะครับ คอมเครื่องนี้ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรนักหนานะฮะ ก็ราคาอยู่ที่ 24,000 ล้านบาทนะครับที่ผมซื้อมาในตอนนั้นบอกกันเลยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะคอมที่ผมเริ่มต้นด้วยนะครับ ตอนผมเริ่มช่องครั้งแรกนะครับผมเริ่มจากขับรถเหยียบแตงโมนะฮะ แล้วจากนั้นผมก็เลยขยับมาถ่ายเป็นถ่ายคลิปยิงแตงโมแบบนี้นะครับที่เราดูกันอยู่ตอนนี้นะฮะ โอเครู้สึกว่าผมยังจะไม่บอกว่าผมได้100,000 ล้าน sub นั้นมายังไงนะฮะ ก็วิธีที่ผมได้100,000 ล้าน sub นั้นมานะครับก็คือผมไปขโมยมะม่วงข้างบ้านแล้วจากนั้นผมก็เอามาทำตามนะครับในเวอร์ชันแตงโมของตัวเองเลยนะฮะ ผมเริ่มจากตรงนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราก๊อปอะไรได้เราก็ก๊อปนะฮะ แล้วก็มาทำในรูปแบบของเรานะครับ หลายคนบอกว่านั่นคือการก๊อปใช่ มันก็อาจจะเป็นประมาณนั้นสำหรับพวกเขานะฮะ แต่ว่าเราก๊อปมาเราได้ผลประโยชน์กับเรานะฮะ มันก็โอเค ผมรู้สึกว่าเป็นการก๊อปนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นคล้ายๆกับ challenge ที่แบบทุกคนก๊อปตามกันได้นะ เออประมาณนั้นแบบเขายึดเขาจดลิขสิทธิ์อะไรพวกนั้นนะฮะ โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าเกิดได้ความรู้อะไรหรือเมื่อกี้ไฟดับ ถ้าเกิดได้ความรู้อะไรหรือถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับที่ก๊อปไอ้เลวไอ้หน้าด้าน